ปั้นแบรนด์ IG ยังไงนะคะ ให้ปังนะคะ ดูแตกต่างแล้วก็ดูพรีเมียมนะคะ เหมือน IG Feed ของโค้ชแอ้นะคะ วันนี้โค้ชแอ้นะคะ มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคน เป็นเนื้อหานะคะในคอร์สนะ สอนปั้นแบรนด์เงินล้านนะคะ โดยเอามาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ในช่อง YouTube เนาะสำหรับใครที่ดูวันนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะโค้ชแอ้จะมาแบ่งปันนะคะ การทำออนไลน์แบบง่ายๆนะคะ ทุกคนเทคนิคทางลัดหรือ tool อะไรที่โค้ชแอ้ใช้ในการทำ Instagram หรือ YouTube นะคะ ในทุกช่องทางการทำออนไลน์นะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับหลายๆคนนะโค้ชแอ้บอกเลยว่าโค้ชแอ้เนี่ย ไม่ได้เป็นกราฟิกเลยนะคะ แต่วันนี้โค้ชแอ้นะ มีทางลัดนะมาสอนให้กับทุกๆคนนะคะ วิธีการที่เราจะคุมโทนยังไง เลือกสีคุมโทนยังไง เลือกธีมยังไงนะคะ ให้เหมาะกับสินค้าของเรา ให้เหมาะกับแบรนด์ของเรานะคะ เพราะอะไรหลายๆคนคงรู้ใช่ไหมคะว่าวิธีการเนี่ยที่เราจะทำให้คนตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อของเรา หน้าฟีด Instagram ของเรานะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ โอเค เหมือนที่โค้ชแอ้นะ ทำหน้าฟีดเดี๋ยวโค้ชแอ้ขอแชร์ IG ของตัวเองให้ดูนะ นี่ อันนี้ค่ะก็เป็นธีมสีล่าสุดของโค้ชแอ้เนาะก็คือจะเปลี่ยนในทุกๆแบบพยายามจะเปลี่ยนให้ได้ทุกๆเดือนเนาะแบบอาจจะเป็น mood tone นี้ เพราะอะไร เพราะมันจะได้สร้างแบบเฮ้ยดูแบบ IG ของเราดูไม่จำเจ หรือใครที่เป็นแบรนด์อะไรเงี้ย ก็คืออาจจะเลือกสีอะไรที่มันใกล้เคียงกับของตัวเองนะคะ เหมือนโค้ชแอ้เนี่ยก็จะอยากจะไปแนวเขียวๆครีมครีมเบจแบบมินิมอลเราก็สามารถเปลี่ยนได้อาจจะเปลี่ยนในทุกๆ3เดือนก็ได้อย่างนี้นะคะ ก็การวางแผนการทำ IG อย่างเงี้ยหน้าฟีดสำคัญมากๆ ถ้าวันนี้คุณหน้าฟีดคุณไม่แพงไม่ดูแพงนะทุกคน คนก็ไม่ซื้อของคุณนะสำคัญเลยนะคะ โอเคสำหรับใครที่วันนี้นะคะ มีคนถามโค้ชแอ้มาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ย ปั้น IG ก่อน อย่าเพิ่งยิงแอด อันนี้เป็นคำขอร้องจากโค้ชแอ้นะ ถึงแม้โค้ชแอ้เนี่ยเป็นโค้ชที่สอนเรื่องยิงแอด แต่ถ้าฟีดของคุณเนี่ยดูไม่แพง ฟีดของคุณน่ะดูแบบ หน้าร้านของคุณดูรก หน้าร้านของคุณดูแบบงงๆอ่ะทุกคน คือโค้ชแอ้เห็นเยอะมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง passion เนาะที่อยากจะมาสอนปั้นแบรนด์คนไทยนะทุกคน โค้ชแอ้เห็นนะ คือก่อนหน้านี้โค้ชแอ้ฟีดก็ไม่ได้สวยนะทุกคน แบรนด์ของโค้ชแอ้ก็ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้เด่นอะไรเลยนะ แต่ว่าวันนี้โค้ชแอ้เนี่ย มีเทคนิครู้ว่าเฮ้ยแบบไหนเนี่ยที่มันจะทำให้เราปังขึ้นแล้วก็ขายได้ง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องพึ่งยิงแอดอย่างเดียวนะคะโอเคก็คือการที่เราเนี่ยคุมโทนเลือกธีมเลือกสีนะทุกคนง่ายๆเลยนะเทคนิคการเลือกโทนเลือกสีของโค้ชแอ้ก็คือโค้ชแอ้เนี่ยจะเบรกสีทุกคนสมมุติอันนี้มันมี4สีใช่ไหมคะของหน้า IG ของ5สีของโค้ชแอ้นะก็คือมันจะเป็น color palette เดี๋ยวโค้ชแอ้จะสอนวิธีการหานะคะทุกคนอันนี้แหละอันนี้ก็คือการทำไฮไลท์ทำปกไฮไลท์นะคะทุกคน แล้วในหนึ่งหน้าฟีดของเราเนี่ยก็คือเนี่ยอันเนี้ย ในหนึ่งหน้า IG ของเราเนี่ยนะคะก็คือมันก็จะเห็นเป็นแบบเนี่ย เป็นทีละถ้าวันนี้คุณยังออกแบบไม่เก่งนะโค้ชแอนแนะนำให้เลือกแค่9ช่องก่อน ให้เว้นจากสมมติอันนึงเป็นรูปใช่ไหมคะแล้วก็เป็นข้อความแล้วก็เป็นรูปเป็นข้อความเป็นรูปเป็นข้อความอย่างนี้นะคะทุกคนเพื่อจะทำให้รูปของ1รูปสินค้าเราเด่น2เนี่ยเราจะได้สร้าง mood and tone นะสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่า branding นะทุกคนก็คือ is feeling นะทุกคนอันนี้คือโค้ชแอดไปเรียนเรื่อง branding มาเลยนะคะคือสำคัญมากๆเพราะว่าคนใน Instagram เนี่ยเขาต้องการที่จะมาเสพความสุนทรีเขาต้องการมาเสพเฮ้ยแม่ค้า IG feed เป็นยังไงบ้าง ฟีดรกไหมดูดีไหมสินค้าดูเป็นยังไงเพราะอะไรเพราะโค้ชแอร์เชื่อว่าหลายๆคนมาขายของใน Instagram คุณต้องอยากขายของแพงกว่า Shopee Lazada ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ทำฟีดของคุณให้ดีแล้ววันนี้คุณจะมาหวังขายแพงกว่า Shopee Lazada บางร้านนะใน Shopee Lazada นะทุกคนโค้ชแอร์เห็นเขาแบบทำฟีดสวยมากๆเลยโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้นะใครที่ไม่มีไอเดียในการเลือกสีเลือกธีมนะโค้ชแอร์มี1ตัวช่วยนะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็ให้ทุกคนมาที่ Color Hunt นะคะพิมพ์ไปได้เลยคำว่า C O C O L O แล้วก็ hunt.co นะคะ อันเนี้ยเป็นแอปตัวฟรีนะคะทุกคนเหมาะสำหรับวันนี้ถ้าเราเนี่ยอยากจะมีธีมมีสีเราไม่รู้จะเลือกเฉดยังไงนะคะทุกคนโค้ชแอร์เนี่ยไม่ได้เป็นกราฟิกเลยโค้ชแอร์ไม่มีไอเดียของการทำสีเลยอันเนี้ยเป็นตัวช่วยมากๆนะคะในการที่คุณจะปั้นฟีด IG ปั้นหน้าร้านของคุณให้สวยนะคะอย่างเช่นวันนี้สินค้าของคุณเป็นอะไรเป็นสกินแคร์ เราก็พิมพ์เลยสกินแคร์อย่างนี้ใช่ไหมคะsorry ค่ะสกินแคร์นะคะทุกคน skin แล้วก็ care เราพิมพ์สกินแคร์ไปอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็สามารถ นี่กด เลือกไปได้เลย skin มันมี skin อย่างเดียว skin อย่างเงี้ย นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Popular เราสามารถเลือกเฉดอันนี้นะคะว่าเอ้ยอันไหนมันเหมาะกับแบรนด์ของเราแบบเอ้ยดูแล้วเนี่ยส่วนมากอันนี้สีนี้เนี่ย นี่เราสามารถกดเลือกไปแล้วเราก็สามารถเซฟได้เลยนะคะทุกคนนี่ save image ได้เลยนะ นี่เห็นไหมมันก็จะมาแล้วคุณก็เอาไว้ดูในการออกแบบสินค้าของเรานะคะทุกคนหรือเราปั้นหน้า IG ของเราให้ดูแพงนะคะทุกคนนี่ แล้วอะไรที่มันใกล้เคียงเราก็สามารถเลือกอย่างเช่นเราอยากได้ธีมพาสเทลอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ให้เรามาเลือกคำว่าพาสเทลตรงนี้ นี่เลือกไปเลยนะคะทุกคน ข้อดีก็คือมันจะช่วยไล่สีให้กับทุกคน เวลาที่หลายๆคนดู Netflix ใช่ไหมหรือหนังฮอลลีวูดเนี่ยสังเกตเลยนะในทุกๆฉากนะคะมันจะเป็นการออกแบบที่ใกล้เคียงกันนะทุกคนก็คือจะออกแบบสีออกแบบฉากอย่างนี้นะคะให้กับทุกๆคนเหมือนเวลาเราดูเนี่ยมันจะช่วยดึงลูกตาคนสำคัญมากๆถ้าวันนี้คุณอยากจะให้ IG ของคุณโดดเด่นสินค้าของคุณโดดเด่นคุณต้องมีธีมมีสีแล้วก็คุมโทนคุณต้องรู้ว่า ร้านของคุณนะไม่ใช่คุณมาโพสต์โค้ชแอ้เห็นเยอะมากๆเลยหลายๆคนเนี่ยจะ เหมือนยัดทุกอย่างอะลงมาในฟีดของคุณอะแล้วมันจะทำให้ร้านคุณดูไม่แพงอะทุกคนแค่คุณเปลี่ยนแค่นี้นะคุณยังไม่ต้องยิงแอดนะคุณก็ได้ลูกค้าแล้วอันนี้โค้ชแอ้บอกเลย แค่คุณต้องมาวางแผนหน่อยเอาความดึงความเป็นศิลปินในตัวคุณมานิดนึงแล้วเราก็มาปั้นฟีดของเราให้สวยก่อนที่สำคัญโค้ชแอ้เนี่ย ทำ IG มาเนี่ยยิงแอดน้อยมากๆเลยนะทุกคนแต่ก็มีฐานแฟนที่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเราชัดเจนแบรนด์เราชัดเจนหน้าฟีดเราชัดเจน มันเหมือนการที่เราเนี่ยทำฟีดนะทุกคนมันเหมือนการที่เราเนี่ย จีบผู้ชายหรือว่าจีบผู้หญิง เวลาที่คนเนี่ย คนใน IG ใช่ไหมทุกคนแต่ก่อนเรามีหน้าร้านนะคนจะมาที่หน้าร้านของเราว่าตกแต่งเป็นยังไงสวยไหมแทนที่เรานะจะเอาไอ้ตัว ร้านของเราเนี่ยเราจะไปลงทุนทำหน้าร้านเรามาลงทุนทำ IG ของเราเนี่ยให้มันดูสวยให้มันดูแพงทุกคนสำคัญเลยเพราะว่าสิ่งแรกที่คนจะเห็นหน้าฟีด IG ของคุณก็คือเขาจะดูก่อน รูปสวยไหม หน้าฟีดรกไหม แม่ค้าคนนี้เป็นยังไงมันบ่งบอกเลยนะทุกคนถ้าคุณทำตัวรกๆทำฟีดของคุณรกๆโค้ชแอ้ขอพูดตรงๆนะทุกคน คุณไม่ได้แบบจัดธีมจัดสีวางแผนเนี่ยมันก็ บ่งบอกถึงตัวคุณเลยนะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะถ้าใครที่วันนี้สังเกตนะคนที่เขาเป็นบล็อกเกอร์หรือคนที่เขาเป็น content creator ใช่ไหมโอ้ยฟีดเขาสวยมากๆเลยทุกคนเราต้องดึงความเป็นศิลปินในตัวเรานะคะมาทำหน้าฟีดของเราให้สวยเพราะอะไร หน้าฟีดมันเป็นการช่วยตัดสินใจ ถึงแม้วันนี้คุณยิงแอด แต่รูปที่คุณยิงแอดสวยมากเลยนะ โค้ชแอ้เจอเยอะเหมือนกัน รูปในอันที่ยิงแอดไปอย่างนี้นะคะทุกคน แต่พอมาดูหน้าฟีด เฮ้ย งงอ่ะ ดูไม่สวย มันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือทุกคน ถ้าวันนี้คุณเนี่ยทำหน้าร้านของคุณไม่สวย ทำหน้าร้านรกนะ คนก็ไม่เชื่อถือ ยิ่งถ้าคุณยิ่งมียอด sub น้อย ยอด follow น้อยนะทุกคน โอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลย ความน่าเชื่อถืออยู่ที่ตรงไหน ถ้าวันนี้ฟีดของคุณมาแบบโอ้ดู professional เลยนะ ยอด follow คุณหลักร้อยเนี่ย ก็มีคนมาซื้อของของคุณนะทุกคน โอเค อันนี้เป็น passion ที่โค้ชอยากจะเห็นฟีดหลายๆคน โค้ชแอ้บอกเลยว่าโอ้ดูแล้วไม่แปลกใจเลยทำไมขายไม่ได้ เพราะสิ่งที่โค้ชแอ้กำลังจะพยายามจะบอกทุกคนเนี่ยก็คือมันจะช่วยให้คุณขายดีขึ้น ถ้าคุณต้องแตกต่างและโดดเด่นนะคะ การทำออนไลน์ในยุคนี้นะ ขนาดโค้ชแอ้นะ เป็นโค้ชเป็นครูนะ โค้ชแอ้ยังต้องวางแผนนะ การทำคอนเทนต์ เฮ้ย ต้องเลือกว่า เฮ้ยเนี่ย ธีมสีเราอย่าหลุดนะ เราต้องวางแผนโค้ชแอ้นะ แอบเอาฟีดของให้ทุกคนดูเนี่ย อันนี้คือเป็นฟีดของเดือนนี้นะ เห็นไหม คือเนี่ยโค้ชแอ้พยายามวางแผน เพราะว่าอะไร อยากจะทำให้ฟีดของโค้ชดูดี มันเหมือนเป็นรูปศิลปะทุกคน นี่เห็นไหม ขนาดเป็นสายโค้ชครูก็ต้องทำฟีดของตัวเองให้ดูดีนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้แหละ นี่อย่างเช่นคุณอยากได้สีโกอย่างเงี้ย คุณก็มาเลือกเลยว่าอยากจะได้ธีมประมาณไหนนะคะ อันนี้เป็นตัวช่วยมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับใครที่ไม่มีไอเดียนะในการเลือกสีเลือกธีมนะคะ โอเค วันนี้ก็มาแจกไอเดียให้กับทุกๆคนนะคะ ว่าวันนี้อยากจะเลือกธีมยังไง อยากจะเลือกสียังไงให้ดูแพง อยากให้หน้าร้านของคุณดูแพงนะคะ แล้วก็เอาไปปรับใช้ให้กับหน้าร้านของทุกๆคนนะ เรียงสีเรียงธีมให้ถูกนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะที่วันนี้นะสนใจอยากจะปั้นแบรนด์ปั้น IG ของคุณให้แพงนะคะ โค้ชแอ้จะบอกทุกเคล็ดลับเลยนะในคอร์สนะคะ ในการสอนปั้นแบรนด์เงินล้านยังไงให้ดูแพงนะ โค้ชแอ้เชื่อเลยว่าถ้าคุณมาลงเรียนคอร์สนี้นะ จะทำให้แบรนด์ของคุณดูแพงขึ้น แล้วก็ค่า ad ของคุณลดลงด้วยนะคะ โอเค หรือสำหรับใครที่วันนี้ยังไม่พร้อมที่จะลงเรียนนะคะ สามารถนะเข้าไปดูนะ นั่งไล่ดูได้เลยนะคะ ทุกคนในช่อง YouTube ของโค้ชแอ้นะ สอนแบบจัดเต็มมากๆนะ ความรู้เกี่ยวกับ Instagram โค้ชแอ้สอนในทุกๆด้านเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ